สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลูกค้าให้โจทย์มาว่า อยากได้รองทรง แต่เวลายาวชอบบวม ก็คือมันจะเป็นพองๆออกมานะครับ ข้างหลังผมจะตัดเป็นรองทรงกลางเห็นไหมครับ ตรงสีแดงนะครับ ต่ำกลางสูงตามลำดับ แต่ลูกค้าบอกปัญหามาบอกโจทย์มา ผมก็เลยตัดรองทรงกลาง แต่ด้านข้างผมจะสูง สูงนิดนึง เกือบจะเป็นเปิดข้างเกือบ เก้าสิบ องศาเลยนะครับ แล้วก็เก็บขอบลบมุมให้โค้งมากๆนะครับ เพื่อที่เวลายาวจะได้ไม่บวมมาก ผมก็จะใช้การขึ้นทรงตามปกติก็คือใช้เบอร์สอง ลูกค้าเซตผมมานะครับ ใช้เป็นเหมือนเจลแบบ แบบเหนียวๆครับ เราก็ฉีดน้ำแล้วก็ตัดได้เลยนะครับ ร้านผมจะไม่สระผมให้ลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการ หมายถึงว่าถ้าลูกค้าบอกว่าสระผมถึงจะสระ ถึงจะตัดยากผมก็ตัด ถ้าตัดไม่ได้ไม่ไหวจริงๆ ผมถึงจะบอกลูกค้าว่าเราควรจะสระก่อนค่อยตัดนะครับ ไม่งั้นมันจะทำงานลำบาก เราพยายามหยอดน้ำมันปัตเตอร์เลียนให้บ่อยๆหน่อยนะครับ ยิ่งเป็นตัวไร้สายแบบนี้นะครับ ความร้อนมันจะเกิดได้เร็วมาก เพราะว่ารอบมันจะจัดนะครับ ยิ่งเป็นตัวที่แรงๆด้วย ผมหยอดอย่างน้อยนะครับ ก็หนึ่งหัวต่อหนึ่งครั้ง อันนี้คืออย่างน้อยนะครับ หรือมากกว่านี้ ผมก็ใช้การขึ้นด้วยเบอร์สอง หน้า เอ บี ปกตินะครับ แล้วอีกโจทย์อีกปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงท้ายทอยของลูกค้านะครับ จะมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนรอยหยักครับ ก็คือเนื้อจะเป็นร่องครับ อันนี้เราต้องบอกลูกค้าเวลา คือหนึ่งอย่าตัดขาวมากไม่งั้นจะเห็นร่องชัดนะครับ แล้วหัวลูกค้าสังเกตเห็นไหมครับ หลังหูจะเป็นหลุมดำ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราใช้มองเรียกว่ามองในแบบมิติเดียวครับ ก็คือมองจากด้านหน้าลูกค้าจะเห็นมุมนี้ใช่ไหมครับ แต่ลูกค้าจะไม่เห็นด้านข้าง จนกว่าเราจะเอากระจกหลังมาให้ดูเห็นไหมครับ หลุมตรงหลังหูจะเป็นสองข้างเลย แล้วก็ร่องตรงท้ายทอยเห็นไหมครับ จะมีร่อง คือสองจุดนี้เราไม่สามารถแก้ไขให้หายขาด หรือให้ไม่มีรอยหรือหายเนียนไปเลย เราไม่สามารถทำตรงนี้ได้ แต่เราจะทำได้ก็คือทำให้มันกลมกลืนเฉยๆนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ ผมเอาเบอร์หนึ่งลดความสูงลงมาครึ่งนึงเหมือนเดิมนะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งจุดห้านะครับ สังเกตหัวแม่มือผม ถ้าเชื่อตัดเชื่อมกับข้างบนผมจะใช้ หนึ่งจุดห้า ถ้ามาเก็บด้านล่างเห็นไหมครับ พอสะบัดออกปุ๊บหัวแม่มือผมก็จะยกขึ้นเลย เชื่อม อันนี้ผมก็โยกโยกลง พอปุ๊บเนี่ยนั่นยกขึ้นแล้วเห็นไหมครับ เราก็ตัดเก็บ ตรงฐานผมก็คือตรงที่มัน ฐานผมก็คือล่างสุดนะครับ ของของผมเห็นไหมครับเนี่ย นี่โยกลงปุ๊บเชื่อมเห็นไหมครับ คือผมจะทำแบบเนี้ยเนี่ยตัดข้างล่างฐานผมเป็นเบอร์หนึ่ง เล็ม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 ปุ๊บเนี่ยยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ พอจะขึ้นข้างบน เชื่อมข้างบนปุ๊บโยกลงเป็น หนึ่งจุดห้า คือผมเป็นคนตัดเร็วแต่อธิบายให้ฟังแบบนี้ ผมคิดว่าเพื่อนๆคงจะไม่งงกันนะครับ แค่ ปรับตัวเลื่อนปรับเลื่อนฟันลงก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า แค่ยกขึ้นก็จะเป็นเบอร์หนึ่งเฉยๆ ถ้าเราตัดฐานผมต่ำลงมาเราก็ใช้เบอร์หนึ่ง ยกขึ้นเราก็ตัดเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า เพื่อที่จะเชื่อมระหว่างเบอร์สองกับเบอร์หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ตรงท้ายทอยถ้าตัดขาวมากมันยิ่งเห็นชัดนะครับ เราไม่สามารถให้มันหายขาดได้ครับ นอกจากสักเอ ไปหา หาหมอศัลยกรรม ผมเคยพูดเล่นๆแหย่ลูกค้าแบบนี้นะครับ คือลูกค้าเขาไม่ไม่คนร้านที่ตัดมาไม่ไม่ได้มีกระจกหลังแบบชัดเหมือนของผมก็คือเขาเอาติดไว้ผนังที่อยู่ไกลๆนึกออกไหมครับ มันเห็นเล็กๆหรือเห็นมุมสูงอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยเห็นร่องนี้ชัด แต่กระจกของผม มันจะเห็นชัดเจนเลยครับ เพราะว่าเป็นบานอ้าออกมา แล้วผมก็ จะเห็นฝั่งขวาซ้ายอย่างเงี้ยครับ ผมเคยเอาให้ดูอยู่เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมทำคลิป ให้ดู อีกคลิปครับผม แล้วก็ฉีดน้ำเก็บขอบลบมุม ก็คือ หัวลูกค้าเวลายาวจะพองใช่ไหมครับ เราต้องเก็บขอบลบมุมให้มากกว่าปกติ คือพยายามบีบนึกออกไหมครับ พยายามบีบ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เนี่ยครับ กินน้อยๆแต่บ่อยครั้ง ถ้าเรามองจากด้านหน้าตรงแล้ว มันยังเยอะอยู่ เราก็บีบ บีบเข้าเรื่อยๆนะครับ จุดหลังหูนี้นะครับ ถ้า ที่ผมบอกก็คือ ถ้าเรามองจากด้านหน้าตรงอ่ะ คือมิติเดียวที่ลูกค้าเห็นน่ะ มันจะตรง แต่หลังหูเนี่ย มันจะเป็นก้อนดำใช่ไหมครับ เวลาเราเก็บตรงเนี้ย ถ้าเราอยากให้มันหายนะครับ หรือลูกค้าอยากให้มันหาย ถ้าลูกค้าทักท้วงมาหรือบอกว่าทำไมมันเป็นขอบเป็นก้อนดำ เราต้องบอกกับลูกค้าแบบนี้นะครับ เราต้องบอกว่า อ่า ผมก็จะมีคำพูดแซวเล่นตลกติดตลกของผมนะครับ ลูกค้าครับ มันตัดแบบนี้ มันอัศนีวสันต์นะครับ ลูกค้าอึ้งพักหนึ่ง อัศนีวสันต์อะไรครับ คือมันได้อย่างเสียอย่างครับผม ก็คือถ้าเรามองด้านหน้าตรงเนี่ย มันต้องมีก้อนดำนึกออกไหมครับ แต่ถ้าเราจะเก็บก้อนดำไม่หายก็คือเราจะยกหนึ่ง สอง สามจนมันหายอ่ะ มันต้องบุ๋มเข้าไปตามโครงสร้างของศีรษะ แต่เรามองด้านตรงมันจะเป็นหลุมเข้าไป แต่เรามองด้านข้างไปเนี้ย มองมิติที่ที่กล้องมองอยู่ตอนนี้ มันจะไม่มีหลุมเลย คือมันจะนวลกัน มันจะไล่ระดับกันสวย เห็นไหมครับ นี่คืออัศนีวสันต์คือได้อย่างเสียอย่าง ลูกค้าก็จะบอกว่า เอาอย่างนี้เลยครับ หรือว่าเก็บนิดนึง ไม่ต้องเก็บมาก เพราะว่าถ้าเก็บมากมันก็จะเป็นหลุมเข้าไปมาก มองหน้าตรงก็ไม่สวย เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นทางเลือกให้ลูกค้า แล้วเวลาตัดออกมาสวยหรือไม่สวย เหมือนมันจิตวิทยาครับ ก็คือ การตัดสินใจขึ้นอยู่กับลูกค้า ผลลัพธ์ออกมา ลูกค้าก็ต้องพอใจในผลลัพธ์ เหมือนเราบอก พูดง่ายๆก็คือมันเป็นหลักการปัดความรับผิดชอบครับ พูดอย่างนี้เหมือนอาจจะดูไม่ดีนะครับ แต่ที่จริงเราสามารถทำได้นะครับ เพราะมันจะทำให้เราสบายใจและลูกค้าจะไม่ต่อว่าเราภายหลัง ก็คือเวลาเราเห็นหลุมหรือเห็นจุดที่มันมีข้อที่ต้องแก้ไข แล้วมันต้องมีทางเลือก เราก็จะบอกลูกค้า คือเราจะตัดเผื่อไว้ใช่ไหมครับ แต่เรายังสามารถแก้ไขให้ได้ แต่เราจะบอกลูกค้าแบบว่า อ่า แก้ได้นะครับ ถ้าเราแก้เข้าไป เวลาคนมองมาด้าน ด้านตรงมิติเนี่ย มันจะสวย แต่ถ้าเรามองอีกด้านหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นหลุมฮะ นึกออกไหมครับ คือเราต้องให้ทางเลือกแบบนี้ ถ้าลูกค้าเลือกที่จะทำอย่างหนึ่ง มันก็ต้องเสียอย่างหนึ่ง ถ้าลูกค้าเอาอย่างหนึ่งไว้ มันก็ต้องเสียอีกแบบหนึ่ง คือคนที่ตัดสินใจคือลูกค้าทีเนี้ย เราก็ถามว่าทำหรือไม่ทำครับ หรือจะเอาออกนิดนึง หรือจะเอาไว้อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือพูดเพื่อให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจ พอลูกค้าตัดสินใจเราทำไปแล้ว ลูกค้าอาจจะไม่ชอบหรือชอบ เขาก็จะไม่ได้ต่อว่าเรา เพราะว่าเขาเป็นคนเลือกเอง อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้จริงๆเลยนะครับ ใครคิดว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมก็ลองใคร่ครวญพิจารณาดูนะครับ อยากนำไปใช้ ถ้าคิดว่ามันเกิดประโยชน์เป็นข้อดี เราก็นำไปใช้ได้ แต่คิดว่าเหมือนที่ผมทำมันดูไม่เหมาะสมหรือเป็นการบังคับลูกค้าก็ไม่ต้องใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ข้ามไปเลย เห็นไหมครับ ผมก็มาตัดเช็คเล็มปลาย ผมจะตัดถ้าผมเก็บขอบลบมุมขึ้นมาแบบนี้ ผมจะไม่ทำ guideline ตรงกลางนะครับ ผมจะทำให้ดูทั้งสองแบบ กลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ซอยด้านบนจะมีทั้งแบบเป็น guideline อยู่ตรงกลาง แล้วก็ตัดไปซ้ายและขวานะครับ แต่ถ้าเราเก็บขอบลบมุมมาเห็นไหมครับ เราเก็บขอบลบมุมมาเยอะแล้ว เราจะตัดเชื่อมระหว่างขอบมุมที่เราใช้แบตเตอรี่ปัตเตอร์เลียน slope ขึ้นมา เราก็จะโค้งเลยนะครับ เห็นไหมครับ หามุมโค้ง guideline ก็เอาเกณฑ์ตรงที่เรายก หนึ่ง สอง สาม ด้วยปัตเตอร์เลียนมานั่นแหละครับ ลูกค้าหัวเหนียวมากเลย แต่เราก็ยังตัดได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งการดูแลบำรุงรักษาอุปกรณ์ของเรานะครับ หลังใช้งานเช็ดทำความสะอาดแล้วก็หยอดน้ำมันหล่อลื่นทั้งแบตเตอเลี่ยนและกรรไกรนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าผมอยากจะทำคลิปการบำรุงดูแลรักษาอุปกรณ์ แล้วก็การดูร้านดูอะไรพวกนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะสนใจหรือเปล่านะครับ อยากสอนวิธีอยากไม่อยากไม่ไม่ใช่สอนสิ แนะนำวิธีทำกระจกแบบของผมนะครับ ในราคาถูกทำเองนะครับ ไม่ได้ไปซื้อบานละพันสองพันเหมือนเขานะครับ ทำง่ายๆไม่ไม่ถึงไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เรามีกระจกอยู่แล้วเราสามารถ อัปเกรดกระจกของเราให้ดูดีเหมือนของผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกต่างหากนะครับ สำหรับ ตัวนี้ด้านบนผมยังใช้ฟันปลา สิบสี่ นิ้วอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักไปถามได้นะครับ คือร้านบาร์เบอร์โซนนั่นแหละครับ ที่ผมเคยลงไป ก็มีเฉพาะเบอร์โทรของเขานะครับ ผมจะใช้ฟันปลา สิบสี่ นิ้วไล่สับให้มันผิวนะครับ ตอนนี้คืออันนี้นะครับ อันนี้คือซอยปกตินะครับ นี่คือฟันปลา สิบสี่ นิ้วครับ เห็นไหมครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับ สับ สับปลาย ผมไม่แนะนำนะครับ สำหรับมือใหม่หรือช่างที่ยังไม่เก่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้แหละครับ สำคัญเลย ถ้ายังไม่เก่ง มันจะแหว่งครับ มันจะแหว่งได้ง่ายมากๆ ตัว สิบสี่ นิ้วนี่ครับ ผมก็เลยบอกว่า เนี่ย เห็นไหมครับ แค่ปลาย แค่หนึ่งในห้าส่วน ขยิบ ขยิบ ขยิบนิดเดียว แล้วก็เอ็นโคน อย่า อย่าให้ ไม่ใช่แบบเห็นใช้อะไร คือไม่อยากให้เห่อตามผมนะครับ คือต้องมีความชำนาญในการสับฟันแบบถี่ๆละเอียดธรรมดานี่ ถ้า ถ้ายังไม่สวยหรือสับไม่ได้นี่ ยังไม่ต้องมาใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้แหว่ง เพราะมันกินเยอะมากเลยครับ ผมจะทำให้เพื่อนๆดูก็คือ ผมจะหาผมยาวๆแล้วก็ใช้ตัวนี้ตัดซอยให้เสร็จเลยนะครับ ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง โดยที่ไม่ต้องใช้กรรไกรซอยออกก่อนนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้สับให้เสร็จทั้งหัวเลย ให้สั้นเลยนะครับ กำลังหาหัวหุ่นนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตาม รับรองว่ามีสิ่งดีๆมีสาระให้กันเสมอ แน่ๆนอนครับ คืออยากรู้อะไรอยากทำอะไรผมจะพยายามลงให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ที่จริงอยากทำวันละหลายๆคลิปเลยนะครับ แต่ช่วงนี้งานเยอะจริงๆ ทั้งติดงานสอนทั้งช่วงนี้มีงานบุญเยอะมากๆเลยครับ งานบวช เห็นไหมครับ แค่นี้ก็จะสวยแล้ว ผมจะใช้ การจิกด้วยไอตัวเลขกันขอบแล้วก็ลงมีดโกน ผมจะ ไม่ทำคลิปต่อเนื่องจนถึงลงมีดโกนนะครับ เพราะว่าผมได้ มีคลิปที่การกันให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับมีดโกนมีคนถามมาเยอะเลยอยากได้มีดโกนแบบผม เดี๋ยวผมทำคลิปการใช้มีดโกนการแต่งมีดโกนให้อีกคลิปนะครับ ก็คือมันไม่ได้มีขายสำเร็จครับ ผมเป็น เป็นคนที่แต่งแล้วก็คิดตัวนี้ขึ้นมาเองนะครับ โดยที่ คิดแล้วก็ให้ช่างเขาทำตอนแรกนะครับ ทุกวันนี้ก็ ใช้อุปกรณ์แล้วก็ทำเองใช้เองครับ ทำไม่ยากครับเพื่อนๆสามารถทำได้ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ลองเอาแบบไปให้ ช่าง ร้านเหล็กทำดูนะครับ หรือให้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณพ่อให้แฟน เอาเลื่อยตัดเหล็กมาเลื่อยก็ได้นะครับ แต่มันจะช้าหน่อยนึง เห็นไหมครับ แค่นี้ก็โอเคแล้ว เห็นไหมครับ ก็จะบีบ เราพยายามถามอย่างที่บอกอย่าพูดพูดไอ้คำถามที่เป็นแล้วไอ้คำถามปิดต้องบอกเปิด คือโอเคไหม ได้หรือยังครับ บีบเข้าอีกไหม สั้นอีกไหม พยายามถามบ่อยๆนะครับ จะได้ใจลูกค้า หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์มากๆกับเพื่อนๆนะครับ โชคดีมีความสุข ขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ